ตามโปรดเกล้านะครับ แล้ววันนี้จริงๆแล้วท่าน ผู้ว่าราชการมามอบนโยบายเกี่ยวกับ
ครับเรียนท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ อ่าดำเนินการตามระเบียบวาระ เรื่องที่สองเรื่องเพื่อชาตินะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่าในสามห้องที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ ช่วงก่อนเจ็ดเจ็ดวันก็คือจะเป็นการรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นทั้งข้อมูลผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตแต่ไม่ได้มีการ ปฏิบัติการอย่างเข้มข้นเหมือนเจ็ดวันอันตราย แล้วก็ในช่วงสุดท้ายก็หลังควบคุมเข้มก็คือห้าสิบเอ็ดแล้วก็จะเป็นการเก็บข้อมูล อีกเจ็ดวันเหมือนกัน เพื่อเอามาเป็นเชิงสถิติเพื่อจะไว้พิจารณาในการวางแผนต่อไปในในการปีใหม่ครับ ปีนี้ ใช้ว่าชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับอันนี้ก็เป็นชื่อในการรณรงค์นะครับ เพื่อทราบนะครับ การเตรียมการนะฮะการจัดตั้ง ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนชีวิต จำนวนผู้บาดเจ็บแอดมิด ลดลงให้เหลือน้อยที่สุด เมื่อปีนะครับจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุทางถนนและจำนวนผู้บาดเจ็บแอดมิดที่เกิดบนถนนในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคม ลดลงไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมาตรการป้องกันและ
โอเคไหมครับ สองเรื่องพาหนะก็คือก็ขอความร่วมมือทางตำรวจนะครับ ก็ดูสภาพ สภาพส่วนใหญ่การเกิดเนี่ยเติมไว้ยังไง เนี่ยเนี่ยแล้วหลังจากขอช่วยเสร็จรณรงค์ป้ายที่ติดเตือนกันเนี่ย มันควรเสร็จเมื่อไหร่ เออจะได้ออกเวลามอบทั้งรองผู้ว่าทั้งอะไรที่รับผิดชอบแอเรียจะได้ไปดู มันมีวันนิ่งเตือนไหมถนนอีกร้อยเมตร เอ่อถนนขาดหรือว่าซ่อมแซมหรือว่าอะไรให้สำรวจมาเลยแจ้งมา คือทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่โดยหลักปคคุณต้องให้ลูกน้องที่รับผิดชอบขับรถเหมือนคุณขับเอง ขับไปดูหนึ่งป้ายวันนิ่งเลย เนี่ยผมอยากเห็นภาพตรงนี้ทำเป็นรูปธรรม แล้วก็เตือนไปว่าเนี่ยระวังอย่าไปทางลัดจากภูเรือ ผมอยากรู้ว่าจุดเสี่ยงทางภูมิทัศน์ก็มาประเมิน แต่ถ้ารู้แล้วไม่ทำเนี่ยหน่วยงานไหนรับผิดชอบก็ต้องไล่ไปตามระบบ มีหนำซ้ำในหมู่บ้านมันไม่มีชุดเคลื่อนที่ไวเอาพูดง่ายๆด่านมีไว้ให้ตั้งทางรองไหมในหมู่บ้าน อ่ะถ้าตั้งเหมือนเดิมทั้งหมดกี่ด่าน ด่านรองขออย่างเดียวเท่าที่ประสบการณ์ที่เคยเจอก็คือ มันตั้งด่านตั้งเฉยๆนะ มันไม่มีวิ่ง ออกมาซื้อเหล้าซื้ออะไร ผมไม่แน่ใจว่าห้ามอยู่ไหมว่า ทั้งจุดนี้ ลองกำชับ ชุดรองชุดนั่นนะ
ต่างๆนะครับ ซึ่ง ปีสองปีไม่ไม่เจอเพราะว่าโควิดมันทำให้ จำนวนนักท่องเที่ยวน้อยลง ผมว่าปีนี้น่าจะเยอะนะครับ ส่วนกู้ภัยเทวาเนี่ยรับผิดชอบก็ก็เส้นเส้นที่ไปเชียงคานครับท่าน ก็จะเจออุบัติเหตุซ้ำซ้อนหลายๆครั้งนะครับในรถรถก็ไม่เพียงพอ ถ้าถ้าขอสนับสนุนตรงนี้ได้ก็ก็จะเป็นประโยชน์ มากครับ อย่างที่สองก็คือจุดที่ ที่เคยเจอเหตุเหตุที่มันเกิดบ่อยๆนะครับท่าน ซึ่งกู้ภัยเนี่ยรู้รู้แน่นอนครับ ทั้งในในในสภาวะปกติ หรือในสภาวะที่เป็นช่วงเทศกาล